คำว่าคนไทยในที่นี้นะคะ ต้องอธิบายก่อนคือหมายถึงคนที่มากดไลค์รูปภาพเรานะคะ จะเป็นคนไทยค่ะ ซึ่งบัญชี Account เนี่ยมีตัวตนจริงๆนะคะ เป็นคนเล่นจริงๆเนาะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าวิธีทำเนี่ยเราใช้แค่เพียงลิงก์ IG ค่ะ ในการปั๊มไลค์ IG แต่ว่าก่อนปั๊มไลค์นะคะ อย่าลืมไปตั้งค่าบัญชี Account ให้เป็นสาธารณะก่อน ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอดไลค์จะไม่ขึ้นค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มไลค์ IG คนไทยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ วิธีนี้เนี่ยยังถูกกฎ IG 100%ด้วย เนื่องจากไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยนะคะ ไว้วางใจได้เลย เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนค่ะ
เริ่มจากนะคะไปเพิ่มเพื่อนกันก่อนเลยค่ะที่โปรแกรม LINE นะคะ พิมพ์ @followmk ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยนะ วันนี้เราจะใช้บริการในส่วนของการปั๊มไลค์ IG นะคะ เป็นบัญชีคนไทยค่ะเพื่อนๆ ราคาโปรไลค์ IG บัญชีคนไทยแท้ราคาตามนี้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ 30 ไลค์นะคะ ไปจนถึง 50,000 ไลค์เลยค่ะ หรือว่าใครอยากได้มากกว่านี้ก็สามารถถามแอดมินได้เลยนะ วันนี้นะคะก็จะทดลองใช้ที่ 30 ไลค์ค่ะเพื่อนๆ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะแอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ ซึ่งเป็น QR code ค่ะ เอาไว้ให้เรานำไปสแกนจ่ายเงินนะคะ จ่ายเงินเสร็จนะคะ แจ้งสลิปได้เลยค่ะแอดมินเนี่ยจะได้เริ่มงานให้เราทันทีโดยที่ไม่ต้องรอคิวค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะแอดมินก็จะขอลิงก์รูปภาพ IG นะคะ เดี๋ยวอุ้มก็จะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ให้กับแอดมินค่ะ เริ่มจากเปิดโปรแกรม IG ขึ้นมานะคะ เลือกรูปมา 1 รูปค่ะ กดจุด 3 จุดค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นให้มองลงล่างสุดค่ะ จะเห็นคำว่า copy link นะคะ ให้เราคลิกตรงนั้นได้เลย แล้วก็จะได้ลิงก์แบบนี้นะคะ มาวางให้แอดมินในแชทค่ะ ก่อนทำการปั๊มไลค์นะคะแอดมินเนี่ยจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเดิมของเรามีอยู่ที่ 5 ไลค์นะคะทุกคน ตอนรอยอดขึ้นนะคะ ให้เราไป refresh หน้าจอรอแบบนี้เลย เพื่อนๆจะเห็นนะคะ ว่าตอนนี้ยอดทยอยขึ้นเป็นที่ 34 ไลค์แล้วนะคะ ซึ่งก็ครบแล้วเนาะ เพราะว่าอุ้มซื้อไว้ที่ 30 ไลค์ เป็นบัญชีคนไทยแท้นะคะ ทุกคน พอมีคนมาไลค์รูปภาพเราจะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นบัญชีคนไทยแท้ 100%เลยนะคะ เป็นคนจริง ๆ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนปั๊มไลค์ IG คนไทย จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนไลค์ IG เนี่ยเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตานะคะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริงค่ะ ไม่ขายฝันอย่างแน่นอน หากคนไหนนะคะเคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วก็ผิดหวัง ขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ มีชื่อว่าร้าน Special Fast จำชื่อร้านให้ดีๆนะคะ แล้วก็แอดไปได้เลยที่ LINE @followmk รายละเอียดนะคะตามด้านล่างจอนี้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะเปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงด้วย มีแอดมินนะคะคอย support ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยค่ะ จะทักไปตอนไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าร้านนี้นะแอดมินเยอะมากเลย แถมแอดมินยังตอบเร็วอีกด้วย เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ